อาถรรพ์ของพลอย ตอนที่ 10 เล่าเรื่องโดย คนหาพลอย ผมเคยบอกท่านไว้ว่าอย่าให้เพชรพลอยกับคนที่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้ ท่านลองอ่านเรื่องนี้ดูนะครับ หรือจะลองทำเหมือนที่ผมทำก็ได้ ผมเอาพลอยทั้ง 200 เม็ดไปให้เพื่อนผม คนที่เสียชีวิตไปแล้ว ช่วยตรวจดูให้ เพราะเขามีญาติพี่น้องที่อยู่ในวงการนี้เหมือนกัน เมื่อเขาเห็นพลอยเขาก็คัดแยกให้ผมได้เลยว่ามีพลอยอะไรบ้าง มีทับทิมไพลินสปิเนล โดยเฉพาะสปิเนลมีเยอะมาก โทปาส มรกต เพทาย โกเมน ควอตซ์ อเมทิส ทัวมาลีน อะความารีน เขาเลือกพลอยให้ผมอย่างละเม็ดแล้วเอาไปตรวจให้ผม ผมไม่ทราบว่าเอาไปตรวจที่ไหน ปรากฏว่าเป็นของแท้ทั้งหมดแล้วถามผมว่าอยากจะขายไหม ผมรีบบอกว่าขายสิ ผมเลือกพลอยออกมาเก็บไว้ 50 เม็ด ที่เหลือผมให้เพื่อนผมเอาไปขายให้กับญาติเขาได้เงินมา 50,000 บาท ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาขายพลอยกันอย่างไร ผมแบ่งให้เพื่อนไป 10,000 บาท ผมเหลือเงิน 40,000 บาท ผมเอาพลอยที่เหลือมาเลือกเอาทับทิมมาทำแหวนและไพลินมาทำต่างหู มรกตทำจี้พร้อมสร้อยทองหนัก1 บาท และสร้อยข้อมือให้แม่ผม และยังทำแหวนไพลินให้พ่อกับน้องอีกคนละวงแต่ไม่ได้ล้อมเพชรหมดเงินไป 40,000 บาทพอดี ผมต้องเสียเวลาหยุดงานถึง2 อาทิตย์ ผมได้เล่าเรื่องให้ทางบ้านผมฟัง ทางบ้านดีใจกันใหญ่ พ่อผมเลยถือโอกาสทำบุญบ้านเลย โดยปกติก็ทำบุญทุกปีอยู่แล้วช่วงหลังวันสงกรานต์แต่ปีนั้นทำก่อนกำหนด ผมเลือกเอาพลอยที่ยังเหลืออยู่เก็บไว้อย่างละเม็ด ที่เหลือผมยกให้แม่และพ่อและน้อง เพื่อทำเป็นทานตอนทำบุญบ้าน แจกให้กับญาติทางพ่อและญาติทางแม่รวมทั้งชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญบ้านด้วย ตอนแรกพ่อและแม่ไม่เห็นด้วย แต่ผมให้เหตุผลไปว่าผมอยากให้พ่อแม่เอาของมีค่าทำบุญ ชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นคนรวยไม่ต้องเสียดาย ผมใช้เวลาเกลี้ยกล่อมพ่อและแม่อยู่นานสุดท้ายก็ยอมผม เมื่อทำบุญเลี้ยงพระแล้วพ่อและแม่รวมทั้งน้องผมได้เอาพลอยใส่ถาด แล้วให้ญาติทางพ่อและทางแม่หยิบไปคนละเม็ดก่อนแล้วที่เหลือก็แจกชาวบ้าน ครั้งแรกไม่มีใครกล้าหยิบต้องอธิบายกันอยู่นาน ทุกคนตกใจและแปลกใจมากเพราะไม่ได้บอกใครล่วงหน้าว่าจะมีอะไรแบบนี้ แถมบางคนยังพูดอีกว่าของปลอมหรือเปล่า ใจผมตอนนั้นหวังว่าอยากให้พวกเขามีของดีๆไว้ใช้ เพราะพวกเขาก็ดีกับครอบครัวผมมีอะไรก็แบ่งปันกันเสมอมาผมไม่ได้นึกเสียดายเลย และผมก็อยากให้พ่อแม่และน้องผมได้ทำบุญด้วยเพชรพลอยหรือของมีค่าบ้าง เกิดชาติหน้าจะได้สบายกว่าชาตินี้ พวกที่ได้พลอยไปได้แต่ถามผมว่านี่พลอยอะไรมีชื่อว่าอย่างไรมันแพงหรือเปล่า ผมก็บอกพวกเขาไปว่าอันนี้เรียกว่าพลอยอะไรบ้างตามที่เพื่อนผมบอกชื่อมา บางคนก็ดีใจบางคนก็งงๆ พวกเขารู้แต่ชื่อทับทิมไพลินเทพายโกเมนมรกต ส่วนคนที่ได้พลอยอย่างอื่นไปก็งงเพราะไม่เคยได้ยินชื่อ แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ในตอนนั้น แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ทำบุญบ้านเสร็จผมก็กลับกรุงเทพมหานครและนึกภูมิใจมาตลอดทาง ว่าได้มีโอกาสให้พ่อแม่และน้องได้ทำบุญด้วยของมีค่าแล้ว ผมอยู่บ้านที่กรุงเทพมหานครได้2 วันก่อนจะกลับไปทำงานที่อินเดียต่อ น้องชายผมก็โทรมาบอกว่ามีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังว่า พวกที่ได้พลอยไปนั้นบางคนก็พูดว่าผมเอาลูกแก้วมาหลอกให้ดีใจเล่น และบางคนก็พูดว่าผมเอาของปลอมมาให้ หากเป็นของจริงราคาเป็นหมื่นเป็นแสนจะเอามาให้ได้อย่างไร มีบางคนเอาไปให้ร้านทองที่ในตลาดดูร้านทองบอกว่าพลอยกระจกพลอยลิเก และบางคนที่ได้ทับทิมไปก็ไปรบเร้าให้พวกลูกๆหาเงินไปทำตัวเรือนให้ เดือดร้อนลูกหลานเขาอีกเพราะต้องหาเงินไปทำตัวเรือนให้ แถมบางคนยังหาว่าผมไปขโมยใครมาหรือเปล่าจึงได้เอามาแจกกันง่ายๆแบบนี้ ผมได้ฟังน้องชายผมพูดผมใจหายหมดเลย ผมนึกอยู่ในใจว่าอะไรจะปานนั้นเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรแต่ก็น่าจะเป็นไปได้ ผมถามน้องชายว่าแล้วพ่อกับแม่ว่าอย่างไร น้องผมตอบว่าเวลาชาวบ้านมาเล่าให้ฟังพ่อกับแม่ก็ได้แต่หัวเราะ ผมบอกน้องไปว่าอย่าไปคิดอะไรเพราะเราถือว่าได้ทำบุญแล้ว เรื่องนี้แหละครับที่ผมเคยบอกท่านทั้งหลายไว้ว่าอย่าให้เพชรพลอยกับคนที่ไม่รู้คุณค่า ผมได้กับตัวเองมาแล้วเรื่องแบบนี้ยังมีอีกนะครับผมไม่ได้เข็ดแต่เป็นเพราะความเกรงใจก็มี ผมขอพักเรื่องกลับไปทำงานต่อที่อินเดียไว้ก่อนก็แล้วกัน ผมจะได้เล่าเรื่องแบบนี้ให้ท่านได้เป็นข้อคิดไว้ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อสัก 7-8 ปีมาแล้วผมไปทำงานที่ศรีลังกา มีอยู่ครั้งหนึ่งผมกลับมากรุงเทพมหานครช่วงพักต่อวีซ่าคือผมจะได้วีซ่าเข้าประเทศแค่2 เดือน แล้วต้องกลับมาต่อวีซ่าแล้วกลับไปใหม่เป็นแบบนี้เกือบทุกประเทศแหละครับ บางประเทศได้30 วันบางประเทศได้10 อาทิตย์ ผมกลับมากรุงเทพได้มาเจอผู้ใหญ่ที่ผมนับถืออยู่ท่านหนึ่งท่านเคยช่วยเหลือผมเรื่องงานไว้มาก ผมขอปิดสถานที่ทำงานไว้ไม่บอกนะครับ ผมไปเยี่ยมท่านที่ทำงานท่านบอกผมว่าไปทำงานที่ศรีลังกาหากเจอของดีก็เอามาฝากบ้างนะ ตอนนั้นผมก็ค้าขายพลอยอยู่ด้วยแต่ท่านไม่รู้ เพราะว่าการค้าขายพลอยของผมผมไม่เคยบอกใครเลยแม้แต่พ่อแม่และน้องของผมเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน มีเพื่อนผมคนที่เสียชีวิตไปแล้วเท่านั้นที่รู้ว่าผมไม่ได้ทำงานอย่างเดียว ผมกลับไปทำงานที่ศรีลังกาผมไปเจอควอตซ์สีทองขนาดใหญ่เข้าและร็อกคริสตัล ผมซื้อมาแล้วจ้างเขาเจียระไนให้ได้มาอย่างละก้อนก้อนเท่ากำปั้นแน่ น้ำหนัก400กว่ากะรัตหมดค่าเจียไปก้อนละเป็นพัน ผมเอามาฝากท่านแล้วบอกท่านว่ามันเป็นควอตซ์และร็อกคริสตัล ผมอยากให้ท่านตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานเวลามีใครมาเยี่ยมจะได้เห็นแล้วเป็นที่สนใจ พอผมกลับมาถึงบ้านลูกน้องท่านที่สนิทกับผมก็โทรมาบอกผมว่าพี่เอาอะไรมาให้ท่าน ท่านโมโหใหญ่หาว่าพี่เอาของเด็กเล่นมาให้ ผมตกใจมากผมพยายามจะอธิบายว่าควอตซ์และร็อกคริสตัลคืออะไร แต่เขาก็คิดว่าควอตซ์และคริสตัลก็คือกระจกหรือแก้วนิ่ง เขาบอกผมว่าท่านเอาของที่ผมให้มาให้เลขาหน้าห้องเอาไว้ทับกระดาษ ปัจจุบันท่านผู้นี้เสียชีวิตไปแล้ว ผมรู้สึกผิดเป็นครั้งที่สองและนึกอยู่ในใจว่า เจ้าสวารอฟสกี้มันไม่น่าจะเอาแก้วหลอมอัดของมันมาใช้คำว่าคริสตัลและควอตซ์เลย ทำให้ผู้คนสับสนแต่ของแท้ของเขาก็มีนะ อีกเรื่องหนึ่งผมได้สปิเนลธรรมชาติที่ยังเป็นผลึกลูกบาศก์มาใส่ปิ๊งเลยยังไม่ได้เจียระไนแต่สวยมาก เพื่อนผมเห็นเข้าก็ขอผมไปเม็ดหนึ่งบอกว่าจะเอาไปทำแหวนให้แฟน ผมก็ให้ไป เขาเอาไปทำแหวนเสร็จ ก่อนจะเอาไปให้แฟนก็เอามาให้ผมดูผมยังชมเลยว่านายออกแบบได้สวยมาก เขาก็เอาไปให้แฟนใส่ พอแฟนเขาใส่ไปที่ทำงานเพื่อนๆที่ทำงานหัวเราะกันใหญ่ หาว่าเพื่อนผมเอาแก้วพลาสติกมาหลอกแฟน เขาเลยไม่กล้าใส่ไปทำงานเลย แถมเวลาเจอหน้าผมยังมาต่อว่าผมอีกหาว่าทำเขาขายหน้าเป็นยังไงครับ ท่านอ่านเรื่องของผมแล้วผมว่ามีคนที่เป็นเหมือนผมหลายคนนะ เรื่องแบบนี้ยังมีเกิดขึ้นกับผมอีกนะแต่จะเอาไว้เล่าวันหลังนะ จะขอเล่าเรื่องเจ้าก้อนกรวดให้จบไปเลยดีกว่า ทีแรกว่าจะเอาไว้เล่าวันหลังแต่ก็กลัวเรื่องมันจะไม่ปะติดปะต่อกัน เพราะเรื่องมันไปเกี่ยวข้องกับอะไรอีกหลายๆอย่าง และเวลาที่เกิดเรื่องมันก็ข้ามปีข้ามเดือนไม่เหมือนในหนังที่เป็นเรื่องๆไป มีอยู่ปีหนึ่งผมทำบุญบ้านที่กรุงเทพ ผมนิมนต์พระมาสองรูปที่บ้าน บ้านผมหลังเล็กพื้นที่ไม่ใหญ่พอทำให้พระสงฆ์นั่งเรียง9องค์ไม่ได้ ผมตั้งโต๊ะหมู่บูชาและเอาเจ้ากรวดใส่พานมาตั้งไว้ด้วย พระท่านเห็นเข้าท่านถามผมว่านี่พระธาตุหรือ ผมตอบว่าไม่ทราบครับและเล่าเรื่องที่มาให้ท่านฟัง พอท่านฉันอาหารและสวดมนต์จบท่านก็เอ่ยปากขอกับผมว่า ขอแบ่งไปหน่อยได้ไหม ท่านบอกว่าที่วัดจะสร้างพระพุทธรูป กรวดพวกนี้น่าจะเป็นพระธาตุของพระอรหันต์ไม่องค์ใดกองหนึ่ง ท่านจะเอาไปบรรจุไว้ที่พระเกศของพระพุทธรูป ทีแรกผมก็สองจิตสองใจจะให้ดีหรือไม่ให้ เพื่อนผมรู้เรื่องของผมดีบอกผมว่าแบ่งให้ท่านไปเถิดเพราะท่านเอาไปทำดีและผมจะได้บุญด้วย ผมเลยแบ่งให้ท่านไปกำมือหนึ่ง พอรุ่งเช้าเท่านั้นแหละครับ ท่านก็มาหาผมแต่เช้าเลย ท่านบอกผมว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยพอใกล้ๆจะหลับก็มีผู้หญิงสองคนมายืนเท้าสะเอวอยู่ปลายเท้า ท่าทางทะมึงทึงเหมือนจะเอาเรื่อง เป็นแบบนี้ถึง3 ครั้งจนท่านไม่ได้นอน ท่านเลยเอาของมาคืนผม ผมเลยเอาไปเก็บใส่พานไว้อย่างเดิมแล้วเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนผมฟัง เพื่อนผมมันก็ไปเล่าต่อกันให้กับเพื่อนๆฟังอีกที มีอยู่คนหนึ่งอยากได้มากมาขอผมที่บ้าน ผมบอกว่าผมไม่หวงหรอกแต่ต้องทำดีๆนะ เขาก็รับปากผมให้เขาไปอธิษฐานหยิบเอาเอง เขาก็ไปกราบพระแล้วก็อธิษฐานหยิบเอาในพาน เอาไปแค่เม็ดเดียวทำเหมือนกับผมคือเอาใส่ถุงเล็กๆและเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ วันรุ่งขึ้นเขาก็ไปทำบุญใส่บาตร ตั้งแต่นั้นมางานการเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆได้ไปฝึกงานต่างประเทศกลับมาก็มีตำแหน่งรองรับอยู่ เพื่อนฝูงและเจ้านายรักเป็นที่ไว้วางใจได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานโครงการใหญ่ๆ อยู่มาได้ปีกว่าๆดันลืมตัวไปเที่ยวอาบอบนวดแห่งหนึ่ง พอกลับมาบ้านตอนกลางคืนฝันเห็นผู้หญิงมาชี้หน้าว่าทำตัวไม่ดีไม่อยู่ด้วยแล้ว และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเงินทองเขาก็ไม่ค่อยพอใช้ งานการก็เสมอตัวมีเรื่องให้ต้องเดือดร้อนอยู่บ่อยๆไม่ค่อยสบายใจ พยายามไปหาวัดทำบุญรดน้ำมนต์อยู่เป็นประจำก็ไม่ค่อยดีขึ้น เลยมาหาผมที่บ้านอีกแล้วเล่าให้ผมฟัง ผมบอกว่าเอาของไปไว้ที่เดิมเถิดแล้วขอโทษเขาด้วย เขาก็เอาของคืนหลังจากนั้นมาชีวิตเขาก็เป็นปกติไปได้เรื่อยๆ เจอหน้าผมอีกครั้งผมถามว่าอยากลองอีกไหม เขารีบบอกผมว่าไม่เอาแล้วเข็ดแล้วอยู่แบบนี้ดีกว่า ท่านอ่านแล้วลองพิจารณาดูนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาเล่าต่อตอนกลับไปอยู่ที่อินเดียอีกครั้งครับ จบตอนที่ 11